โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่เกมอ่าโยกังมือถือ ผมไม่รู้ว่าชื่อเกมมันชื่ออะไรนะครับ เป็นภาษาจีนนะ <laughs> แน่นอนว่า ก็น่าจะโยกังนั่นแหละ แต่ไม่รู้ว่าอะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้มันเปิดให้บริการในเซิร์ฟไต้หวันนะ ถ้าผมแบบว่าอันนี้ข้อมูลไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่ว่าผมโหลดมาแล้วมันเป็นภาษาจีนทั้งหมด แล้วก็นี่จะบอกว่าเป็นเวอร์ชั่น เอ่อที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วของโยกังมือถือ เท่าที่เคยเล่นมานะครับ ดูจากหน้าในการสร้างตัวละครก็ จะรู้แล้วว่ามันเหมือนกับถอดแบบเวอร์ชัน พี ซี มาเลยเป๊ะๆ เรียกได้ว่า แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปดูในเกมก็จะรู้ว่ามันเหมือนมากๆ มันเรียกได้ว่าถอดแบบมาลงในมือถือเลยก็ว่าได้ มันเป็นเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วนะครับ ในโยกังมือถือนะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นหน้าในการสร้างตัวละครแล้วก็เลือกตัวละคร ก็จะแสดงตัวละครที่เราเล่นมาทั้งหมดนะ ซึ่งผมมีตัวธนูเลเวลหกสิบเอ็ดแล้ว ผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าชอบมากก็เลยเดี๋ยวมาทำคลิปเลยกันเนาะ อ่า นี่ก็จะเป็นตัวกระบี่เลเวลห้าสิบเก้านะครับ ใกล้จะหกสิบแล้วเช่นกัน แล้วก็มีทวนที่ผมยังไม่เล่นสร้างตัวทิ้งไว้เฉยๆนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูหน้าในการสร้างตัวละครเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงเนาะ โอเค ในหน้าในการสร้างตัวละครก็จะมีทั้งหมดห้าอาชีพหลักเป็นเหมือนโยกังที่แบบว่าตอนมันเปิดให้บริการสิบกว่าปีที่แล้วนะเรียกได้ว่าเป็นเวอร์ชันแรกๆของโยกัง พี ซี นะครับ ก็จะมีตัวละครอาชีพหลักๆ ก็จะมีห้าอาชีพด้วยกันนะครับ ก็จะมีดาบนะฮะ ก็เลือกเพศหญิงเพศชายได้นะครับ เหมือนเวอร์ชัน พี ซี เลยนะฮะ แล้วก็มีกระบี่นะครับ อ่า มีทวนเพศหญิงเพศชายแยกได้ทั้งหมดนะฮะ มีธนู นะฮะ นี่ แล้วก็สุดท้ายก็หมอนั่นเองนะครับ มีทั้งหมดห้าอาชีพหลัก เป็นอาชีพที่ต้นฉบับของโยกังในเวอร์ชันแรกๆนะครับ นี่ อย่างนี้เลย นะฮะ อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าเนาะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวกระบี่ผมแล้วกัน เพราะว่ามันจะใกล้จะเลเวลหกสิบแล้ว น่าจะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแล้วก็น่าจะได้เปลี่ยนคลาสให้ดูด้วยนะครับ เปลี่ยนคลาสเป็นคลาสสามเลเวลหกสิบนั่นเองนะ โอเค เข้าเกมไปเลย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในเกมนี่เรียกได้ว่าถ้าใครเป็นแฟนเกมโยกังเนี่ย น่าจะคิดถึงเลย นะครับ นี่ผมออกเกมตรงหมูป่าพอดี เพราะว่าคนมันเยอะในเมือง ดูดิ เขาตั้งร้านมาจนถึงแบบว่า ข้างหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมแบบว่าพาไปดูข้างใน <laughs> ตัวเกมสามารถหมุนชมได้แบบว่า สามร้อยหกสิบ องศา เหมือนเวอร์ชัน พี ซี เป๊ะๆทุกอย่างนะครับ ซูมเข้าซูมออกได้ทั้งหมด ดูแบบว่า มันก็คือเวอร์ชัน พี ซี ถอดมาลงในมือถือนั่นแหละนะครับ ดูร้านค้าต่างๆ นะฮะ คนโคตรเยอะนะครับ เรามากดนี่ซื้อคงซื้อของก็กดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า อ่า สกุลเงินในเกมก็จะมีอยู่ อ่า สองสกุลเงินด้วยกันเนาะ ก็จะเป็นสกุลเงินแบบว่า แบบว่าเติมแล้วก็สกุลเงินในเกมที่เราสามารถฟาร์มแล้วก็หามาซื้อของได้นั่นเองนะครับ นี่ทุกคนก็เวลาตั้งร้านเราก็จะเลือกตั้งได้ว่าเราจะขายเป็นสกุลเงินที่แบบว่าเติมหรือว่าจะเป็นสกุลเงินที่ หาได้ในเกมนะครับก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะตั้งค่าร้านยังไงนะครับในการตั้งร้านนะครับทุกครั้งที่ผมเข้าเกมมาผมก็จะมาตั้งร้านทิ้งไว้อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ตั้งชื่อร้านอะไรอย่างนี้นะครับพิมพ์ภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับพิมพ์ได้ภาษาจีนกับตัวเลขเท่านั้นนี่เราก็กดตั้งร้านขึ้นมาแล้วเราก็แบบว่าเอาของเข้าไปขายได้นะครับแล้วเราก็จะตั้งราคาได้เลยว่าเราจะขายเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ ตามนี้เลยเดี๋ยวผมค่อยมาตั้งร้านแล้วกันเนาะอ่าเดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นก่อนแล้วกันเออพาไปดู เอ็น พี ซี ดีกว่าจะได้ดูว่าเฮ้ยแต่มัน <laughs> มันจะดูรู้เรื่องปะเนี่ยคนมันเยอะมากนะครับ เอ็น พี ซี ในแมปนะครับอันนี้ก็คือเมืองฮอนบันนะก็จะมีนี่เจ๊เจียวเราก็สามารถมาแบบซื้อเสื้อผ้ากับเจ๊เจียวได้แต่ว่าเสื้อผ้าที่ drop จะดีกว่านะจะมีคุณภาพที่ดีกว่าแล้วก็รวมไปถึงเสื้อผ้าที่ craft ได้ด้วยก็ดีกว่าตรงนี้ก็เป็นแม่นางจินนั่นเองนะครับนี่เราก็น่าจะคุ้นเคยนะครับมารับ quest มาอะไรตรงนี้ได้นะกับแม่นางจินร้านค้าเราสามารถเออผมลืมบอกไปว่าร้านค้าเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องมาทิ้งตัวละครของเราเนาะเราก็ตั้งร้านค้าเป็นแผงลอยตรงนี้ไว้เลยนะครับไม่ต้องมีคนเฝ้านะ <laughs> คือเราไม่ต้องแบบว่าเอาตัวละครเรามาแบบว่ายืนออนไลน์ตลอดก็คือเราตั้งแล้วเราก็ออกเกมไปได้เลยหรือว่าเราจะเอาตัวละครเราไปเก็บเลเวลตาม map ต่างๆมันก็จะเป็นตั้งร้านทิ้งไว้อย่างนี้แหละนะครับเออถ้าเราขายของได้เงินมันก็จะเข้าไปในกล่องจดหมายของเราเลยเรากดรับได้จากจดหมายได้เลยนะครับไม่ต้องมาเอาตัวมาทิ้งเหมือนเวอร์ชัน พี ซี เนาะซึ่งเราจะต้องเปิดคอมตลอดแล้วก็ตัวละครต้องออนไลน์ตลอดอันนี้ไม่ใช่นะตัวนี้มาเป็นโล้นเหล็กไหลนะครับแน่นอนว่าโล้นเหล็กไหลก็จะซื้อพวกอาวุธนะหลอมรวมนะครับแล้วก็ตีบงตีบวกอะไรก็ว่ากันไปได้หมดเลยนะครับแต่ว่า ในเวอร์ชันมือถือเราไม่จำเป็นจะต้องวิ่งมาที่ เอ็น พี ซี ก็ได้นะครับเราสามารถเปิดฟังก์ชันตีบงตีบวกขึ้นมาแล้วเราก็ตีบวกได้ทุกที่เลยนะครับไม่ต้องพึ่งพี่โลนคนเดียวอีกต่อไปเราก็สามารถตีบวกได้เองนะครับอ่าบวกวงบวกแหวนบวกเสื้อผ้าอะไรต่างๆก็ตีบวกได้เลยนะครับนี่ผมทำกระบี่ไว้รอเปลี่ยนคลาสแล้วหลังจากเปลี่ยนคลาสก็จะเปลี่ยนไปใช้กระบี่ตัวนี้นะครับบวกหกนะฮะโจมตีวิชานะครับนี่อันนี้คือกระบี่ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็สามารถมาตีบวกได้นะอัตราตีบวกก็ก็จะมีบอกอย่างชัดเจนนะเรากดดูก็จะรู้เลย นี่ ก็จะบอกว่า ตัวนี้ก็จะบอกว่าบวกหนึ่งสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกสอง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ บวกสาม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกสี่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าเราก็สามารถใส่พวกกันแตกนะฮะหรือว่าอ่าแล้วก็ยันยันยี่สิบยันสิบห้ายันสิบนะฮะสามารถใส่ได้เลยนะฮะตามที่เราแบบว่า ต้องการที่จะใส่เหมือนเวอร์ชัน พี ซี นะฮะก็มียันหลายประเภทมียันข้ามอะไรอย่างงี้เวอร์ชันนี้ก็มีเช่นกันนะครับยันข้ามเออแล้วก็มีพวกระบบคลังอะไรอย่างงี้ก็มีนะเออจริงๆมีอะไรหลายอย่างที่ผมอยากจะพูดเลยแบบว่ามันเยอะมากนะแต่ถ้าคนที่เล่นเวอร์ชัน พี ซี อยู่แล้วก็น่าจะพอเข้าใจนะครับเพราะว่ามันยกมาเลยมีทุกอย่างเลยเดี๋ยวเราไปดูระบบคลังดีกว่าเนาะระบบคลังเท่าลูกคิดนะครับก็จะมี map นี้เรียกว่าเป็น map เวอร์ชันแรกๆนะ ของฮอนบันนี่ตรงนี้เท่าลูกคิดตรงนี้คนก็ตั้งร้านค้าเต็มไปหมดเลยนะฮะนี่ผมก็ฝากคงฝากของอันนี้เป็นหิน อ่าป้องกันวิชานะครับผมฝากไว้เผื่อได้ทำนะฮะ โอเคเรารับภารกิจจากประมุขฮอนบันแล้วนะครับผมก็สามารถที่จะไปทำภารกิจได้ เราสามารถที่จะกดยันดินได้เลยถ้าเรามียันที่แบบว่ายันดินเนี่ยผมมีอยู่สามสิบใบมันก็มันก็จะวาร์ปไปจุดฟาร์มของเราได้เลยแต่ว่าถ้าเราไม่มียันเราก็ดูว่าเมืองชื่อเมืองอะไรนะครับอันนี้ภารกิจอันนี้น่าจะเป็นเมืองเอ่อต้นหลิวนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าใช่เราก็วาร์ปไปเลยเมืองต้นหลิวนะฮะ ผมอ่านภาษาจีนไม่รู้เรื่องนะแต่ว่ามันเป็นเหมือนบอกว่าเราเล่นบ่อยจนเราบอกว่าจำตัวอักษรมันได้ว่านี่คือเมืองอะไรอ่ะมันบอกให้ไปเมืองอะไรอะไรเงี้ย คือผมสามารถที่จะอันนี้ได้เลยพวกยันเมืองต่างๆก็ซื้อกับเอ่อ เอ็น พี ซี ในเมืองได้เลยนะครับเท่ายาอะไรเงี้ยก็จะมีขายอยู่ เอ่อถ้าคนที่เล่นเวอร์ชัน พี ซี อยู่แล้วก็ ผมว่าไม่ยากเลยนะครับคือเข้าใจได้เลยเพราะว่ามัน ยกมาเลยนะ วิ่งไปเรื่อยอันนี้ก็ซูมดูได้เลยเออแล้วก็กราฟิกเนี่ย อันนี้คือผมปรับต่ำสุดแล้วนะเพราะว่าตอนที่วิ่งเข้าเมืองคนมันเยอะนะครับเดี๋ยวเราปรับสูงสุด อ่าคือปรับมันก็จะเปลี่ยนทันทีเลยความคมชัดก็จะชัดเจนขึ้นมานะฮะ เออแล้วก็แบบว่าถ้าเราตีบวกอาวุธแบบบวกเจ็ดบวกแปดเงี้ยมีแสงนะ เหมือนเวอร์ชัน พี ซี เลยนะครับคือแบบเหมือนเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่เอ่อกระบี่บวกแปดให้ดูแล้วกันอันนี้เป็นกระบี่ที่ผมทำให้ quest มันผ่านนะเพื่อให้ได้นกนกไฟ ซึ่งมันจะต้องมีอาวุธบวกแปดนะครับผมก็เลยตีกระบี่เล่นๆนะเป็นกระบี่อันแรกอะ ตีมันบวกแปดนะครับมันก็บวกแปดสำเร็จจริงๆก็เลย นี่ลองใส่ดู นี่เห็นไหมก็จะมีแสงแบบปึ๊บปั๊บ ซูมแป๊บหนึ่งนะใกล้ไปอันนี้อืมนี่ นะครับพอปรับแบบว่าภาพสูงสุดแล้วก็จะมีแบบมันก็จะแหลกๆหน่อย <laughs> แต่ภาพมันก็จะคมขึ้นนะครับเรียกว่าคม คมชัดนะฮะจิ้มไปที่ภารกิจก็จะวิ่งอัตโนมัตินะ มันจะวิ่งอัตโนมัติสำหรับคนที่ เอ่อแบบว่าอ่านไม่ออกเนี่ยก็คือจิ้มไปเลยเดี๋ยวมันก็วิ่งไปเองนะครับแต่ถ้าเราจำชื่อเมืองได้เนี่ย มันจะช่วยได้เยอะมันทำให้เราไม่ต้องวิ่งไกลมาก อ่าภารกิจเราน่าจะต้องมาตีตัวนี้นะครับ นี่ ตีแบบปื้อป๊าบปื้อป๊าบ monster ก็จะประมาณนี้เลยเอ้ยแล้วก็มี monster ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตานะครับก็แน่นอนว่ามาจากเวอร์ชัน พี ซี ทั้งนั้นแหละ นะฮะ เออถ้าคนแบบว่าเล่นตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเราก็จะเจอพวก หมูป่าพวกกบ พวกจิ้งจอกเก้าหางคนตัดไม้อะไรเงี้ยคือมีหมดเลยที่พักคอนบันก็จะมีหมดเลย อ่าอันนี้คือเราต้องตีทั้งหมดสิบตัวนะครับ ในภารกิจนี้เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เป็นภารกิจรายวันนะซึ่งมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะถ้าเราทำสำเร็จนี่เลเวลใกล้จะหกสิบแล้วเหลือนิดนึงนะฮะเหลือข้อเดียว นะฮะเหลือข้อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรีวิวตัวละครผมหน่อยละกันตัวละครผมค่อนข้างที่จะพลังป้องกันเยอะเพราะว่าผมเน้นไปที่พลังป้องกันผมทำของป้องกันก่อนก่อนอาวุธอะ ซึ่งผมว่าป้องกันสำคัญเพราะว่าเราจะได้ไปตี monster ได้แบบทุกที่อะ แบบไม่ตายอะ ซึ่ง ไม่เปลืองยาด้วยนะครับจริงๆแล้วเงินพวกซื้อยานี้มันถูกหาง่ายด้วยเอาจริงก็เปลืองเปลืองไปก็ไม่เป็นไรแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเราป้องกันเยอะมันเล่นง่ายนะครับ ผมทำเสื้อนี้บวกหกนะฮะนี่กันหกคูณสี่บวกหกนะครับ ซึ่ง ซึ่งในเกมเนี้ยของป้องกันเนี่ยมันจะ drop ตามเลเวลของเรานะซึ่งสมมุติว่าเราอยู่คลาสสองเนี่ยไอ้พวกกันเจ็ดกันแปดเนี่ยจะไม่ drop เลย นะครับจนกว่าเราจะขึ้นคลาสสามแล้วเราไปฟาร์มในคลาสสามอ่ะมันจะ monster class สามอ่ะมันถึงจะ drop ของที่เป็นกันเจ็ดกันแปดขึ้นไปซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นเราอยู่ตัวละครเราอยู่คลาสสองเนี่ยป้องกันที่ดีที่สุดในคลาสสองเนี่ยก็คือกันหกครับซึ่งถามว่าผมรู้ได้ไงว่านี่คือมันอ่านว่าป้องกันผมก็ดูของคนอื่นว่าเขาใส่อะไรนะผมก็จะรู้ว่า ป้องกันมันเขียนอย่างนี้นะครับแล้วผมก็จะจำแน่นอนว่ามันเป็น ปัญหาด้านภาษาในการเล่นแต่ใจมันรักอ่ะคนมันใจรักโยกังอ่ะมันอยากเล่นอ่ะนะครับผมก็ต้องศึกษาว่าป้องกันมันเขียนว่ายังไงนะครับนี่มันจะเขียนป้องกันจะเป็น อ่าผมจะจำว่าเป็นเหมือนตัว B ข้างหน้าเห็นไหมแบบว่าแง่งแง่งตัว B อ่ะ <laughs> ข้างหน้านิดนึงนะครับก็คือผมผมจะหาวิธีจำตัวอักษรภาษาจีนในในแบบของผมแต่ที่มันจะช่วยให้ผมจำง่ายนะครับและข้างหลังมันจะแปลว่าเพิ่มขึ้นนะมันก็แปลรวมกันก็จะเป็นป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับ ป้องกันเพิ่มขึ้นห้าป้องกันเพิ่มขึ้นหกอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อาวุธผมเป็นโจมตีวิชานะมันดูง่ายมากโจมตีวิชา เห็นไหมเฮ้ยจะบอกว่า ยู ไอ มันสามารถเลื่อนได้อิสระเลยนะ เหมือน พี ซี เลยเราสามารถเลื่อนไปไหนก็ได้เนี่ยเห็นไหม เราเลื่อนได้เลยนะครับเราเปิดช่องของของเราขึ้นมานี่เราก็ดู โจมตีวิชานี้ง่ายมากนะครับมันก็เป็นเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เห็นไหมยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นี่คือโหดแล้วนะ เพราะว่าคลาสสองเนี่ยโจมตีวิชาที่ drop เยอะที่สุดคือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าผมมี ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าผมไปช้อปปิ้งร้านค้าคนอื่นเขาขายมาผมก็เลยดึงมาดึงมา op เองนะครับ <laughs> ดึงมา op ยี่สิบสามแล้วแม่งติดด้วยนะฮะ คือแบบว่ากระบี่ผมแทบจะเป็นกระบี่คลาสสองที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยนะครับแต่มันบวกแค่สี่ดินะครบแล้วสิบตัวนะครับต่อไปเราต้องไป ตีที่เดิมนะใน dungeon ที่เมืองต้นหลิวผมจะใช้ยันดินเลยขี้เกียจวิ่งนะครับ นี่มันก็จะมาอย่างนี้เลย ก็คือถ้าเรามียันไอเนี่ยมันสามารถวาร์ปไปได้ทุกที่นะครับ มันทำให้เราทำภารกิจได้แบบ ว่องไว นะฮะไวขึ้น ได้อย่างมาก พวกยาพวกอะไรนี่ก็แบบว่ามันก็จะ กดให้เราอัตโนมัตินะ มันดีมากเลยนะครับ เราไม่ต้องมานั่งจิ้มยา แต่เรามาตั้งเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ตรงนี้ว่าจะให้เลือดลดเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ให้มัน กดยาอะไรเงี้ยนี่ผมก็ตั้งไว้แปดสิบ แปดสิบห้าอะไรเงี้ย ตั้งไว้แปดสิบห้าเพราะว่าเวลาเจอบอสนี่บอสตีแรงนะครับ เออ monster มันก็จะมีแบบว่าประเภท เห็นไหม monster มันจะมีตัวเล็กกับตัวใหญ่เห็นปะ ก็คือมันจะมีตัวปกติกับตัวดุร้ายอ่ะเอาง่ายๆดีกว่า นี่มันจะมีวงเล็บต่อต่อท้ายชื่อมันเห็นไหม ไอชื่อที่เป็นสีเขียวแสดงว่าเลเวลมันน้อยกว่าเรานะไอตัวนี้มันคือเลเวลห้าหกนะครับผมห้าเก้าแล้ว มันก็จะเป็นหนังสือสีเขียว ถ้าตัวไหนเลเวลเท่ากันจะเป็นตัวหนังสือสีขาว ถ้าตัวไหนเลเวลเยอะกว่าเราก็จะเป็นตัวหนังสือสีเหลืองนะครับ ถ้าเยอะกว่าเรามากๆจะเป็นสีแดง อ่าถ้าจำไม่ผิดอันนี้เออปราณเรามาดูปราณหน่อยดีกว่า ปราณนี่ก็เหมือน ก็เหมือนกับเวอร์ชัน พี ซี เลยนะครับ ก็คือ ไอ้ skill อะไรต่างๆเนี่ยก็เหมือนเวอร์ชัน พี ซี ทุกอย่างเลยเลเวลถึงเอ่อ skill ก็จะมีเอ่อ ตามเลเวลก็เหมือนเวอร์ชัน พี ซี เลยครับเลเวลสิบ เลเวลเอ่ออะไรอย่างเงี้ยยี่สิบสามห้าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะเหมือนเวอร์ชัน พี ซี เลย นี่ skill นี้ skill นี้อ่า skill ต่อไปผมก็จะได้ตอนเลเวลหกสิบนี่ไงก็จะได้ skill ใหม่แล้วนะครับตอนนี้ก็ใช้ skill ห้าสิบห้าอยู่นะ อ่านี่ก็จะบอกว่าใช้ค่าพิชิตเท่าไหร่ในการอัพ skill นะครับก็จะบอกหมดเลยแล้วก็มีปราณนะครับ อันนี้คือพลังปราณอันนี้นะครับนี่อ่านดูนะฮะปราณหลบหลีกแทรกซึมนะฮะอ่านออกหรือเปล่าปราณหลบหลีกแทรกซึมนะครับก็จะบอกว่า เพิ่มอัตราหลบหลีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มโจมตีวิชา สิบสามเปอร์เซ็นต์ สิบสามจุดสอง นี่อัพขั้นต่อไปจะเป็น สิบสามจุดแปด เห็นไหม คือ ไม่ใช่อุปสรรคเลยภาษาจีนอ่ะมันคือ บ้านพี่เมืองน้องนะฮะของเรา มันก็เป็นเหมือนปราณกระบี่เวอร์ชัน พี ซี นั่นแหละนะครับ เราก็เลือกอัพเอาว่าจะเน้นไปที่อะไรเนาะปราณไหนดีๆแล้วก็อัพไปลงแต้มอันนั้นเยอะๆหน่อยจริงๆร้านค้าเราสามารถช้อปปิ้งจากตรงนี้ได้เลยนะเราไม่ต้องไปเดินแบบว่าจิ้มตามที่เขาตั้งร้านน่ะ ช้อปปิ้งได้ทุกที่นะครับจริงๆอันนี้ก็สะดวกเลยสะดวกกว่าเวอร์ชัน พี ซี เราไม่ต้องเอาหน้าไปถ่ายแบบตรงที่คนเยอะๆแม่งคนเยอะมากตรงนั้น แล้วก็แบบว่าเวลาฟาร์มเนี่ยก็ส่องร้านค้าไปด้วยนะมันจะมีคนแบบว่าตั้งตั้งราคาผิดอะ <laughs> คือแบบว่าผมเคยแบบว่าเปิดเจอแบบคนตั้งราคาผิดอะ เราก็เอาแบบว่าซื้อมาแล้วเราเอามาตั้งร้านขายต่อแม่งกำไรนะ <laughs> มันมีแบบบางคนเขาเขาไม่รู้ราคาอะไรอย่างเงี้ย เออซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกแต่ว่ามันมีบางชิ้นที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องขายได้แพงกว่านี้สิวะเราก็ดึงมาแล้วเราก็แบบว่าเอาไปขายต่อได้แบบชิวๆสบายนะครับ นี่หูเลเวลสามนะฮะ หูเลเวลสาม นี่มีชุดที่เขาแบบว่าออฟกันวิโอ้ชุดดาบ นะฮะอาวุธหมอเห็นไหมอุ้ยนี่โคตรดีเลยเนี่ยบวกเจ็ด ของแท้ว่ะเนี่ยระหว่างที่ฟาร์มเราก็แบบว่ากดดูของไปได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าแบบไม่ขี้เกียจดูมีเป็นร้อยล้านอ่ะ <laughs> เขาตั้งร้านค้าแบบหนึ่งร้อยร้านค้า ใครขยันดูก็ดูนะ โอเคมันต้องไปที่ dungeon เมื่อกี้แล้วนะครับผม warp เลย นะฮะ เฮ้ยเสร็จภารกิจนี้จะหกสิบแล้ว เร่งมือหน่อยเอาจริงนะผมว่ากระบี่แม่งเก่งกว่าธนูเยอะอะผมเล่นตัวธนูไปถึงเลเวลหกสิบเอ็ดแล้วแบบว่า โดนมอนตีโคตรแรงเลยนะครับสู้มอนไม่ได้โดนมอนลุมแม่งจะตายเอา นะฮะ แต่ว่ากระบี่นี่คือบวกได้หมดนะครับผมว่าผมว่าน่าไปจุ่ม monster ได้แบบ ทุกที่ทุกตัวโดยที่ของป้องกันนี่เท่ากันเนี่ยธนูนี่แม่งธนูเลือดมันน้อยด้วยนะครับธนูตอนคลาสสองเลือดมันแปดร้อยเองมั้งแต่กระบี่นี่พันเอ็ดดูดิ เลือดมันต่างกันแบบสามร้อยอ่ะ มันก็เลยแบบว่า อันนั้นแต่ว่าธนูมันมีปราณอัพเลือดนะแต่ใครจะเอาแต้มไปลงอัพเลือดใช่ปะก็ต้องเอาไปลงโจมตีอยู่แล้วไง พอนั้นแล้วผมว่ากระบี่เก่งกว่า กระบี่มีหลบหลีกแล้วก็มี แบบว่าปราณป้องกัน damage ครึ่งหนึ่งด้วย คือแบบว่าโคตรโหด แล้วก็ยังมีปราณแบบบวกโจมตีวิชาอะไรอย่างเงี้ย แม่งดีกว่าดีกว่าเยอะ ผมไม่ชอบแบบว่า ไอ้ตรงกล่องข้อความด้านล่างเนี่ยคือแบบว่า มีคนจีนชิงช่องเขาคุยกันเต็มไปหมดเลยเนี่ยซึ่งผมแบบว่า มันเอาออกได้ไหม <laughs> มันเอาออกไม่ได้มันปิด ยู ไอ ด้านล่างไม่ได้เนี่ยผมแบบว่า เซ็งเลยเนี่ย เออมันมีมันมี emote ด้วยนะ emote ทำสีหน้าทำหน้าตาเนี่ยเห็นไหมด้านล่างเนี่ยเหมือนเวอร์ชัน พี ซี เลย ทำท่าทางทำสีหน้าหรือว่ายืนเต้นอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับเอ้ยมีมีนั่งชาร์จด้วยเหรอมีนั่งชาร์จด้วย เฮ้ย นั่งชาร์จ <laughs> นั่งชาร์จกลางวง นะฮะ เท่ดีว่ะแต่ว่าชาร์จไม่มีแสงไงไม่เหมือนเวอร์ชัน พี ซี เวลานั่งชาร์จมันจะมีแสงเราไปส่องดู อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ครับ เชี่ย หู อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์นี่คือเลเวลร้อยยี่สิบห้านะ โอ้โหอาวุธบวกสิบห้า นะครับ มึงอะไรขนาดนั้นน่ะ บวกสิบห้าทั้งตัว เชี่ยยกเว้นพวก แหวนอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็บวกแปดนี่คือสูงสุดแล้วนะคือบวกบวกได้เท่าไหร่มันบวกเท่านั้นน่ะไอตัวนี้ มีปงมีปีกนะครับโอ้โห โหนะโอเคตีครบแล้วนะครับ วาร์ปกลับเมืองฮอนบัน วาร์ปมาที่นี่ทีไรนี่คือ โอ้โห ดูดิ คนแบบว่ากระจุกอยู่เต็ม นี่ไง level up นะครับ ใส่ของหกสิบได้แล้ว จริงผมทำของหกสิบไว้รอแล้วนะครับ ตั้งร้านไว้ ตั้งชื่อร้านว่า แปดแปด เหมือนเดิม นะ ร้านผมนี่ขายของถูกสุดแล้ว คนจีนนี่ตกเป็นเหยื่อผมหมดแหละ นี่ ร้านผมจะต้องมีคอนเซปต์ก็คือของทุกชิ้นจะต้องเป็นราคาเลขแปดนะครับ ผมจะขายอันนี้หมื่นแปด หมื่นแปดแปดแปดนะฮะ บวกหกนะเว้ย เออ อันนี้แปดพัน อันนี้แปดพัน ของบวกหกก็ต้องแพงหน่อยหรือเปล่า อ่า แปดพัน แปดพัน เฮ้ย หูเวล หูเวล เวลอันนี้ขายได้ บวกหนึ่งขายไป เอ่อ แปดแปดแปด บวกสองขายไป สองแปดแปดแปด สองแปดแปดแปด อ่า โอเค เอ้ย แล้วก็แหวนอันนี้ด้วย แหวนนี้ขาย สี่แปดแปด แล้วกัน อ่ะ ถูกๆไป ของถูกและดี เฮ้ย เรามีหินกันท่าเดี๋ยวออฟ ออฟของหน่อย ต้องไปออฟที่พี่โล้น อ่า จะได้ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ พี่โล้นเหล็กไหล ออฟให้หน่อย จริงๆเราไม่ต้องมาหาโล้นก็ได้นะ คือเราสามารถออฟได้เอง แต่ว่าอันนี้ ผมจะ อาศัย การออฟของพี่โล้น ความชำนาญของพี่โล้น เอ้ย แตก ล้มเหลว เฮ้ย โห ไอ้โล้นไอ้สัสไปผมได้ภารกิจเปลี่ยนคลาสแล้วนะครับ ถึงเวลาแล้วไปที่ เมือง ไอ้นี่นะครับ พักอสรพิษ นี่ ได้รับภารกิจมา น่าจะไปตีงูนะ เชี่ยเชี่ยต้าเจียห่าว ใช่ มาอ่านกันละ นี่ไง อ่านไม่ออกแต่ผมก็รู้ว่าต้องมาตีงู แล้วมีคนนอนตายอยู่ข้างๆด้วย <laughs> โอ้โห โดนงูฉก โดนงูฉกตาย เฮ้ย คนจีน คนจีนโดนงูฉกตายวะ โอ้โห อ่อนแอว่ะ ดูเราดิ เราตีงูแบบสบายใจ นี่ไหมแพ็คแนะนำหกหยวนเท่านั้น ได้รับของต่อไปนี้นะครับ โอ้ นะ ของกากทั้งนั้น เขาตีกันยังไงไหม งูตีผมเข้าทีละหนึ่งอ่ะ ดูดิ ไอ้คนจีนคนนั้นมันกากกวกยังวะ นี่เราเปลี่ยนคลาสเราก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนกระบี่ได้ละ ไปใช้กระบี่บวกหก กระบี่คลาสสามนะครับ กระบี่แบบเท่ขึ้น ทรงผมก็จะเปลี่ยนหล่อขึ้นนะ แต่ยังไม่มีชุดหกสิบใส่นะ เดี๋ยวค่อยคราฟมาใส่ ผมว่าชุดนี้มันก็ใส่ได้ยาวแล้วเพราะว่ามันบวกหกนะครับ พลังป้องกัน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ใส่ได้ยาวๆ โอเค ภารกิจสำเร็จแล้ว เดินมายืนยันภารกิจ อุ้ยดูแบบว่าบ้านเมืองดิ ดูว่าเมืองดิ โอ้โหโคตรสวยอะนี่คือเกมโยกังที่ควรจะเป็น นะ เกมโยกังมือถือที่ควรจะเป็น ไม่ใช่โยกังมือถือที่แบบว่าเคยมาเปิดในบ้านเราที่มันแบบว่า อะไรก็ไม่รู้อะมันไม่ใช่โยกังอะ นี่คือโยกังที่ควรจะเป็นนะครับ อ่า น่าจะไปที่พักคอนบันนะเนี่ย นะครับ ที่ผมอ่านแล้วนะ อ่านแล้วมันบอกว่า ตาตาเจียห่าวไล่ปี้เองเองฮอนบัน ก็คือแปลว่าไปทำภารกิจต่อที่พักฮอนบัน นะฮะ นี่คือผมแปลให้ด้วย ผมอ่านแล้วผมแปลให้ด้วยเป็นไง มาเจอโลเหล็กไหล อันนี้น่าจะเป็นตี drop นะ เราตีจนกว่ามันจะ drop หนึ่งชิ้นนะ เป็นภารกิจ เราต้องเอาหนังเสือนะ เอ้ย ตีตัวแรก drop เลย นะครับ โอเค แล้วก็ไปตีอีกตัว มันจะเป็นเสือแบบว่า มันจะมี นี่ไง หนังเสือได้หนังเสือมาแล้ว นี่ หนังเสือ ทำไมหนังมันเป็นสีแดงอะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เสือเมฆชาติ นี่ รู้ได้ไงนะฮะ อันนี้คือเสือเขี้ยวดาบนะ เขี้ยวมันยาวไง นะ เขี้ยวดาบ แล้วก็ไปตีเสือโฮกปิ๊บ ไม่มี อันนี้ไม่มี ไอ้ไง ซูมดูใกล้ๆ อุ้ย ภาพแบบว่าภาพดีมาก ภาพแบบดีมากอะ ดีอะ ตึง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 ดึง ตึงดึง ตึงดึงตึงตึง ตึงตึงตึงดึง เฮ้ย ดนตรีแบบว่าโยกังนี่แม่งโคตรคลาสสิกอะ เออ จะบอกว่าเวอร์ชันมือถือมันไม่มีน้ำหนักเต็มนะ มันมีแต่ช่องเต็มนะครับ ไม่มีน้ำหนักเต็ม ซึ่ง ดีมาก เราจะพกแบบว่าของเยอะๆได้ไม่ต้องซื้อบ่อยๆไง แต่เวอร์ชัน พี ซี มันจะมีน้ำหนักเต็มนะครับ เราต้องเฉลี่ยว่าซื้อยากี่ขวด ซื้อโสมเท่าไหร่อะไรเงี้ย แต่ว่า อันนี้คือเราแบบว่าสบาย ซื้อแบบทีละเยอะได้เลย อันนี้มาตีงูนี่นะ งูหางกระดู ไม่ใช่นะฮะ งูหายกระตู งู หายกระตี ชื่อปลาน ปลานกระบี่ทะลวงฟ้านะฮะ เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดในขั้นแรกใช่ไหม อัพไป นี่ อัพหนึ่งครั้งก็เป็นเลเวลห้าแล้วเนี่ย เห็นไหม เพราะว่า เพราะว่าเราใส่หู ไอ้นั่นนะครับ หูบวกเลเวล เฮ้ย อย่างนี้เรา เราเรียนรู้วิชาท่าหกสิบได้ยัง ได้ได้แล้วปะ เฮ้ย ไม่ต้องรอเปลี่ยนคลาส เราก็เอาท่าหกสิบมาใช้ได้แล้ว โอเค งั้นเราเปลี่ยนเอาท่าหกสิบมาใส่ในอันนี้เลย นี่ขอดูท่าหกสิบหน่อยครับ นี่โอ้โหเท่จัดฟันแล้วก็โดด เออ อุ้ยตีโคตรแรง เอออย่างนี้จะได้แบบว่า ฟาร์มได้ไวหน่อยนะฮะโอเค เปลี่ยนคลาสหรือยัง นี่ไงกดเปลี่ยนคลาสได้แล้วนะครับผม เค นี่ไงใส่กระบี่เข้าไปกระบี่บวกหก ว้าว เชียทรงผมเทพ ปิดตาข้างหนึ่งอะ เชียเราต้องหาชุดเลเวลหกสิบมาใส่แล้ววะ ชุดเลเวลหกสิบนี่มันน่าจะเท่นะครับอ่าขอดูชุดหกสิบหน่อยครับ ชุดกระบี่หกสิบอะตัวไหนวะ อันนี้ธนูนี่กระบี่ปะอันนี้กระบี่ อ่า ผมจะลองใส่ดูนะครับ เค อุ้ย เท่จัด เรียบร้อยนะฮะและนี่คือโยกัง โมบายจะเรียกว่าโยกังโมบายแล้วกันโยกังมือถือเวอร์ชันที่ดีที่สุดแล้วนะครับเท่าที่ผมเคยเล่นมาไม่รู้ว่าจะเข้าไทยหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆผมก็เล่นอยู่ในเซิร์ฟไต้หวันปกติทุกวันของผมอยู่แล้วนะครับซึ่งผมก็ enjoy นะ enjoy เพราะว่าผมเป็นคนที่ผมโตมาเกมโยกังอ่ะซึ่งวันนี้ก็ได้เล่นมันบนมือถือแล้วและเป็นเวอร์ชันที่เรียกได้ว่าถอดแบบมาจากเวอร์ชัน พี ซี ขนาดนี้เหมือนเวอร์ชัน พี ซี ยุคแรกๆอ่ะถ้าใครอยากลองเล่นถ้าใครคิดถึงเกมโยกังเดี๋ยวผมจะหาลิงก์มาให้นะครับ จำไม่ได้ว่าผมโหลดจากลิงก์ไหนเหมือนกันเดี๋ยวจะไปหามาให้แล้วก็จะทิ้งไว้ใน คำอธิบายคลิปเลยกันนะครับโอเคนี่ก็คือโยกังที่มือถือที่เวอร์ชันที่เราอยากจะให้มันเป็นนะนะ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้นะครับดูบรรยากาศทะเล เค เอาเรื่องผมขอปรับภาพแบบสูงสุดดิ น้ำทะเลจะเปลี่ยนไปไหมเอ้ย เอาเรื่องว่ะ คลื่นทะเล บรรยากาศดีซะด้วย โอเคขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับก็ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะไว้ด้วยนะครับจะได้เจอเอ่อเจอกันบ่อยๆนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะติชมอะไรเข้ามาก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับก็จะ อ่านตลอดนะฮะขอบคุณมากๆเลยไว้เจอกันครับผมบ๊ายบาย